จะเอาอะไรหืม ไข่ตุ๋นจะเอาอะไร ฮะ ไข่ตุ๋นจะเอาอะไรลูก อ่ะบอกเลยไข่ตุ๋นจะเอาอะไรแล้วบอกแม่งั้นแม่จะรู้ไหมล่ะ ฮะจะรู้ไหมเนี่ยแม่จะรู้ไหมเนี่ยไข่ตุ๋นจะเอาเนี่ยฮะแม่จะรู้หรือเปล่า มาบอกดีๆก่อน เอาอะไรเร็วๆมาบอกดีๆไข่ตุ๋นจะเอาอะไรมาบอกดีๆไม่บอกแม่ก็ไม่รู้นะ อย่าบังคับแม่แม่ไม่แม่ไม่ชอบนะลูกรู้เปล่าถ้าหนูบังคับแม่เงี้ยไข่ตุ๋นหนูพูดดีๆได้ไหมพูดดีๆก็เป็นน่ะ เร็วๆพูดดีๆเอาอะไรพูดดีๆ อย่าบังคับแม่ อย่าบังคับแม่หนูกินแล้วอะลูก กินแล้วนะ ไข่ตุ๋นจะเอาอะไรพูดดีๆฮะเอาอะไร ฮะเอาอะไรพูดดีๆลูก เอาอะไร เอาลองกองเหรอ ใช่เปล่า เอาลองกองใช่ไหม โอ้อ่าดีๆอ่ะอ่ะพ่อ มาแกะลองกองให้หน่อยเร็ว ให้ไข่ตุ๋นสองเม็ดเร็วๆ มาเลย เออรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อมาแกะให้ พ่อมาแกะลองกองให้ไข่ตุ๋นสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ด
โอ้กิน
รอเนี่ยรอเนี่ยเขารอเขารอเขา <laughs> รอนั่งรอดีๆนั่งรอดีๆลูกอย่างเงี้ย ตื้อจัดเลยเดี๋ยวนี้โอ้โหบังคับ เออเนี่ย ให้ทั้งเปลือกกินไหม หรือก็กิน แต่มันแกะเองมั้งแต่มันเละไง
เละ
อ่ะอ่ะอีกสองเม็ดพอกินเยอะจัดแล้วเนี่ยวันนี้กินมาก
ยังหวานนะ
อ่ะ หวานไหม
หวานมาก
โลสี่สิบบาทเอง
หวานเป็นเชื่อมเลย
ตอนที่โลหกสิบแปดสิบนั่นไม่หวาน พอแล้วลูกไม่เอา
มันเก็บแก่
อิ่ม